รถเบรกช้า เบรกไม่อยู่ และระยะเบรกที่ไกลขึ้นทำให้มีโอกาสเกิดความอันตรายในการขับขี่ หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้ แล้วมันเกิดจากอะไร แก้ไขยังไง วันนี้ WOLVER จะมาเล่าให้ฟังครับ ระบบเบรกที่เราใช้งานกันในทุกวันนี้เป็นระบบไฮดรอลิก ซึ่งรากศัพท์คำว่า hydro เนี่ยแปลว่าน้ำครับ ไฮดรอลิกก็คือระบบที่มีของเหลวมาเป็นตัวส่งถ่ายพลังงาน เมื่อเราเหยียบแป้นเบรกนะครับ ลูกสูบที่แม่ปั๊มเบรกก็จะดันน้ำมันเบรกไปที่ลูกสูบของเบรกคาลิปเปอร์เพื่อดันผ้าเบรกไปหยุดการทำงานของจานเบรกนั่นเองครับแหมเบรกเยอะเหลือเกิน ต้องบอกว่าระบบเบรกเป็นอะไรที่เอาใจยากมากครับ เพราะว่าเป็นระบบที่มีความร้อนสูงทั้งจากการเสียดสีของอุปกรณ์ ความร้อนจากเครื่องยนต์ และอุณหภูมิภายนอก แต่อุณหภูมิเนี่ยก็จะต้องไม่สูงเกินไปด้วยครับ ปัญหาจากความร้อนที่มักจะเจอ คือเมื่อเราเหยียบเบรกแรงๆหลายรอบติดต่อกัน ก็จะเกิดความร้อนที่สูง และทำให้ความฝืดของผ้าเบรกลดลง แรงเสียดทานก็ลดลง ทำให้รู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่ ต้องออกแรงในการเบรกเยอะขึ้น ซึ่งเป็นอาการเริ่มต้นของอาการเบรกเฟดและถ้าความร้อนสูงจนน้ำมันเบรกเดือด ก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำมาแทนที่ทำให้เราต้องเหยียบเบรกย้ำๆเพื่อปั๊มน้ำมันเพิ่มเข้าไปในลูกสูบเบรกครับ แม้ระบบไฮดรอลิกจะเป็นการทำงานระบบปิด แต่ความชื้นจากอากาศและฝนก็มีโอกาสเข้าไปผสมกับน้ำมันเบรกทำให้จุดเดือดต่ำลงครับ โดยเฉพาะการใช้งานรถยนต์ในเมืองไทยยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษเลย วันนี้ WOLVER จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายและประหยัดให้ฟังครับ นั่นก็คือ ซื้อรถใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเบรกนั่นเองครับ ถ้าจะเปลี่ยนน้ำมันเบรก ผมขอแนะนำ WOLVER Brake Fluid DOT4 ที่มีส่วนผสมของอีเทอร์และไดเอทิลีนทำให้ทนความชื้นและเพิ่มจุดเดือดให้สูงกว่า 230 องศาเซลเซียสเลยครับ วันนี้ผมจะมาเทียบความแตกต่างระหว่างน้ำมันเบรกใหม่ และน้ำมันเบรกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ไปดูกันเลย น้ำมันเบรกที่เพิ่งเทออกจากกระป๋องใหม่จะสีใสแบบนี้เลย เมื่อเราใช้อุปกรณ์ test จิ้มลงไป จะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แสดงว่าค่าความชื้นยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน แต่น้ำมันเบรกที่ผ่านการใช้งานแล้วและควรเปลี่ยนทันที tester จะส่งเสียงดังแบบนี้ หรือในบางรุ่นจะขึ้นเป็นสีแดงเพราะค่าความชื้นสูงเกินไปครับ ถ้ารู้แบบนี้แล้วอย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันเบรกทุก 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร หรือว่าเมื่อมีความชื้นสูงนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดสาระเกี่ยวกับรถยนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม WOLVER.THAILAND ด้วยนะครับ สวัสดีครับ